ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
หรือเห็นเพื่อนนักวิ่งคนอื่นนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับกับ CNX Running นะครับ
รู้สึกผิดปกติก็สามารถจะเรียก
วันนี้เราอยู่ที่งาน เชียงใหม่มาราธอนนะครับ
รถพยาบาล
ถือว่าเป็นงานวิ่ง มาราธอนที่
And also I can see now the pacer the skipper
คู่กับจังหวัดเชียงใหม่มาอย่างยาวนานนะครับ สำหรับ สถานการณ์ของการจัดงานวิ่งในช่วงนี้นะ
that they are going to run with you.
ครับ นอกจากว่าเราต้องป้องกัน เกี่ยวกับโควิดนะครับ
Shortly we going to call you for check-in point.
โดยการสวมแมส แล้วก็ทาง ผู้จัดงานเนี่ย
In this round, we are dividing into four wave นะคะ
ก็มีมาตรการ ควบคุมทางด้านต่างๆนะครับ ต้องมีผ่านการ ฉีดวัคซีนมาแล้วอย่างน้อย
For the first one,
2 เข็มนะครับ
all female.
แล้วก็ต้องผ่าน
For the second one, male
การตรวจ ATK นะครับไม่เกิน 72 ชั่วโมงนับตั้งแต่ที่เราจะวิ่งกันในวันนี้นะครับผม
until 29 and 50 plus wave to 49.
มาวิ่งในส่วนของ 21 กิโลนะครับ
Lastly, male 30 to 39
ก็ มายืน
for half marathon 21 kilometers
เชียร์เพื่อนๆนะครับ ที่ วิ่ง ฟูลมาราธอนนะ ครับก็
and finish point
ไปกันหลายคนแล้วนะครับ
สำหรับจุดนะคะที่จะเป็นจุด finish ค่ะนั่นคือพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรหรือพระนเรศนั่นเองนะคะ
ไวกันจริงๆในงานวันนี้นะครับก็จะมีอยู่ 3 ระยะเลยกันนะครับอย่างแรกเลยก็คือ มาราธอนที่ นักวิ่งทั้งหลายเนี่ยกำลังวิ่งออกไป
จุดฝากของฝากตรงไหนนะคะ
กันในตอนนี้นะครับ ปล่อยตัวกันประมาณตี 3นะครับ
นี่เลยค่ะไปตามป้ายนะคะนี่เดินตามประตูสวยงามอยากถ่ายรูปได้เลยแต่ขอให้ใส่หน้ากากอนามัยสักเล็กน้อยนะคะได้เลยนะคะ
สำหรับผมก็เป็นฮาฟมาราธอนก็จะปล่อยใน ช่วงเวลาประมาณตี 4นะครับ แล้วก็ ระยะมินินะครับที่ตี 5 นะครับหลังจากที่ปล่อยที่ข่วงประตูท่าแพนะครับ
มีจุด drop off ฝากของ
สำหรับระยะฟูลกับระยะฮาฟ
เข้าห้องน้ำ
ก็จะไปจบที่ลาน อนุสาวรีย์นะครับแถวๆที่ค่ายทหารนะครับ
warm up warm เลยนะคะ
แล้วเราก็จะนั่งรถ
เราบริการให้
แดงเนี่ยกลับมาที่นี่อีกทีนะครับ
ของค่ะ รับตรงไหน
แต่ถ้าเกิดเป็นระยะมินิเนี่ยก็จะ
รับที่จุด finish นะคะ
วนๆอยู่ แถวๆนี้นะครับแล้วก็กลับเข้า ที่จุดเส้นชัยตรงนี้นะครับ
full mark นะไม่ต้องแบบโอ้กลับมาตัวเปล่าของไม่มีไม่มาก็ของไปอยู่ที่
เดี๋ยวจะพาไปทัวร์นะครับว่า ในงานมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวตามไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินลัดเลาะกับที่ข่วงประตูท่าแพนะครับ ที่เป็นกำแพงเมืองไปนะครับ ก็จะไปที่จุดสตาร์ทของเรา ตอนนี้ก็จะถึงคิวของ wave 3นะครับ ก็เป็นรุ่นอายุนะครับของ 40 ถึง 49 นะครับ ผมก็อยู่ในรุ่นนี้เช่นเดียวกันนะครับ มาแล้วนะครับ wave 3 wave 3เข้าเช็คอินแล้วนะครับ โอ้ดูจากสายตาก็ เยอะพอสมควรนะครับ จะปล่อยตัวแล้วนะครับ โอเคเดินสัญญาณปล่อยตัวแล้ว เวฟ3ลุยลุยลุย ตอนนี้วิ่งรอบๆคูเมืองมาแล้วครับ ก็วนกลับมาถึงที่จุดสตาร์ทของเรานะครับ ระยะทางประมาณ 4 กิโล ก็ อยู่ในถ่ายแล้วขบวนนะครับ ตามกันต่อไปนะครับ เหลืออีกประมาณ 16 กิโลครับผม โอ้เพชร3ปาดโผมกำลังไล่ตันเพชร3เพชร3นี่สุดท้ายแล้วนะครับเนาะ นี่ปล่อยตัวเข้าเว็บนะครับ เพชร2นะครับ ไปกันแล้วครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราก็ เลาะตาม คูเมืองไปสักนิดหนึ่ง แล้วก็จะออกไปที่ สี่แยกคูคำนะครับไป ตามต่อไป เมื่อกี้เราแซง เพชร300มาเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังตาม245ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า ก็ ยังไงวันนี้ก็ขอเข้าก่อน3 ชั่วโมงก็พอใจแล้วนะครับ นี่10 กิโลละ ไปดูกันต่อ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนเลียบคลองชลประทานนะครับกำลังมุ่งหน้าไปที่สนามกีฬา700 ปี เหนื่อยพอใช้ได้
เหนื่อยพอใช้ได้
สิ่งที่อยู่ร่วมกับงานวิ่งทุกงานนะครับ นั่นก็คือ ตากล้อง ไม่รู้ทำไมตากล้องต้องอยู่บนเนิน ไม่เข้าใจ <laughs> โดนตากล้องหลอกวิ่งขึ้นเนินครับจะเหนื่อยแค่ไหน กิ๊กหน้าไปกัน สุดตาย ตอนนี้วิ่งมาถึงที่ ลานเนินนมแล้วนะครับ ก็จะเจอ นักวิ่ง เยอะพอสมควรเพราะตอนนี้เหลือระยะทางอีกประมาณ4 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ อากาศกำลังเย็นสบาย นี่ใช้เวลาวิ่งมาแล้ว2 ชั่วโมง 10 นาที ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ไม่เป็นไร สนุกสนาน ไปต่อไปต่อ เข้ากิโลเมตรที่20แล้วครับ โอ้เฮ้ย ผมเห็น245เดี๋ยวจะตาม245ดีกว่า เอ้ยมีลุ้นครับ ไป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  ตอนนี้ เหลือกิโลสุดท้ายแล้วครับ <laughs> วิ่งมาทัน245แล้ว เฮ้ยดีใจ เกาะ245ไปกัน แซง245มาแล้ว เหลืออีกนิดเดียวครับ ข้างหน้าเรานี่เอง ตรงนี้ นี่เดี๋ยวก็จะถึงแล้วนะครับ ไปเข้าเส้นชัยพร้อมกันเลยครับ มานี่ก็เชียร์ด้วย ยาฮู โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มีของแจกด้วย เอาอะไรดี ขอบคุณครับ ดูบรรยากาศในงานนะครับ2 4 5กว่าจะไล่ตามได้ โอ้เล่นเอาเข้าเส้นชัยเลยนะครับ ต่อมาก็เป็นบูธต่างๆนะครับ นักวิ่งเยอะมาก มีแจกน้ำดื่มด้วย โอเค ขอด้วยแล้วกันขอบคุณครับผม โอ้แตงโม เอาบะเต้าดีกว่า ครับอันเดียว ครับ ก็เข้าเส้นชัยเรียบร้อยแล้วนะครับตามเวลาที่คาดไว้นะครับก็คือ ต่ำกว่า2ชั่วโมง45นะครับนี่มาอวดเหรียญหน่อยนะครับเหรียญของปี64นะครับอันนี้เป็นการวิ่งฮาล์ฟ ครั้งแรกนะครับการลงแข่งฮาล์ฟครั้งแรกในรอบปีนะครับ ไม่ได้ลงมานานมากแล้วก็ให้ชมบรรยากาศนะครับภายในงาน งานนี้ถือว่าจัดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับมีนักวิ่งเข้ามาร่วมงานกันอย่างล้นหลามเลยนะครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมต้องหา วิธีขึ้นรถแดงเขาจะมีรถรับส่งนะครับจากจุดที่กองพลทหารราบที่7นะครับนี่นะครับกองพลทหารราบที่7แล้วจะไปส่งเราที่ข่วงประตูท่าแพนะครับโอเคไปกันเลยนะครับ มีกระเป๋าด้วย นะครับรถแดงของเรารถโดยสารที่จะพาเราจาก ที่กองพลทหารราบที่7นะครับไปที่ข่วงประตูท่าแพนะครับไปเดี๋ยวขึ้นกันเลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับงานวิ่งเชียงใหม่มาราธอนครั้งที่16นะครับ ก็ขอสรุปสั้นๆแล้วกันว่า งานนี้เป็นงาน อันดับต้นๆของทางเชียงใหม่เองนะครับที่เป็นการจัดแข่งขันมาราธอนและจัดออกมาได้เป็นอย่างดีนะครับ วันนี้ก็อย่างที่เราทราบๆกันก็ว่ามีกระบวนการตรวจเกี่ยวกับโรคโควิดก็คือการป้องกันไม่ให้มีการแพร่กระจายนะครับโอ้หลายขั้นตอนมากเลยทำให้นักวิ่งของเราเนี่ยวิ่งได้แบบสบายใจเลยนะครับ ต่อมาก็คือ จุดให้บริการน้ำต่างๆเนี่ยเขาก็อำนวยความสะดวกให้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็พิจารณาถึงว่าจะไม่ใช้แก้วน้ำอะไรพวกนี้เพื่อลดการสัมผัสนะครับ มีแตงโมเลยนะ <laughs> ผมชอบมากแตงโมเนี่ย ทานแล้วอร่อยถูกใจนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือพอไปถึง เส้นชัยก็จะมีขบวนฟ้อนต้อนรับและมีรถรับส่งมาส่งจนถึงที่ข่วงประตูท่าแพเลยนะครับ ก็สรุปว่า ปีหน้า อย่าพลาดนะครับต้องมาให้ได้นะครับ